เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าเรานะคะไม่อยู่ในปัจจุบันขณะนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปอยู่โลกใบใหม่ได้โลกใบใหม่คือโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะหรือ abundance นะคะที่เป็น กูรูนักปราชญ์นะคะที่เขาสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโทนี่โรบินนะคะคุณนโปเลียนฮิลนะคะคุณอับราฮัมฮิกนะคะนักจิตวิญญาณนะคะที่สื่อสารเป็นบทสนทนากับพระเจ้าเลยซึ่งคนทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จง่ายเพราะอะไรเพราะว่าเขามี intuition นะคะ intuition คือการหยั่งรู้เราทุกคนค่ะเราทุกคนมีการหยั่งรู้อยู่ในตัวนะคะอย่างเช่นถ้าเราจะแบบรู้สึกไม่สบายเวลาเราจะไปในสถานที่ที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่จะเกิดตึกถล่มหรือในเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราไม่อยากไปแล้ว คือข้างในเขาอะจะแบบว่าจะไกด์คุณอะไม่ให้คุณไปในทิศทางนั้นนะคะซึ่งเราทุกคน มี จิตจักรวาลนะคะหรือจิตพระเจ้าอยู่ในตัวทุกคนการที่เราทุกคนจะเข้าถึงหรือเชื่อมต่อได้ง่ายมากบอกได้เลยค่ะว่าง่ายมากสำหรับคนที่ลงมือทำนะคะด้วยการทำสมาธิ4วันนะคะ4วันคุณจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงจากการที่การเปลี่ยนโมเลกุลหรือการเปลี่ยนยีนในร่างกายของคุณนะคะเพราะว่าการทำสมาธิแบบถูกวิธีคือพี่ธัญญาก็จะบอกในคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าติดเอาไว้หลายวันแล้วไม่ได้มาบอกไม่ได้มา จะบอกเรื่องของการหายใจแบบถูกวิธีถ้าเราหายใจถูกวิธีเราจะยุติกรรมอดีตนะคะกรรมเก่าชดใช้กรรมบาปกรรมสิ่งต่างๆที่ความคิดนั้นคือไม่เป็นความจริงเลยเพราะว่าครูพี่ธัญญานะคะโอ้โหที่ไม่ได้ออกมานี่คือ หลายอย่างนะคะแล้วก็แต่เรายังเรียนรู้อยู่เพราะว่าการเรียนรู้ จำเป็นมากสำหรับ เราที่บางทีเกิดมาไม่รู้กี่ปีเราอาจจะยังไม่รู้เรื่องที่เป็นสัจธรรมเลยก็ได้สัจธรรมคือสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วเป็นจริงเราคิดอะไรแล้วมันเป็นจริงดังนั้นเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะได้อยู่ในสภาวะที่ รู้เท่าทันความคิดตัวเองอะเราทุกคนก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญญาญาณนะคะคือการหยั่งรู้นะคะหรือ Sixth Sense เพราะว่าคุณทุกคนมีค่ะจิตวิญญาณอยู่ในหัวใจบางคนบอกว่าฉันเนี่ยไม่อาจเอื้อมนะคะคุณทุกคนคือถูกสะกดจิตมาแล้วอะแต่ถ้าคุณมารู้สัจธรรมความจริงว่าเฮ้ยเราเนี่ยคือ หนึ่งในอวตารของพระเจ้านะคะเดี๋ยวพี่ธัญญาจะไม่พูดเยอะในคลิปนี้เนาะอัดไปเลยค่ะ10นาทีนะคะเพราะว่าเมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้เนาะพี่ธัญญาอธิษฐานจิตมาขอให้คนที่ถึงเวลาเพราะว่าคนที่ถึงเวลาเขาจะเรียนรู้ไงการที่คุณดูแล้วคุณไม่ได้เรียนรู้ก็คือเป็นคนที่คนรู้เยอะแล้วนะคะคนที่เรียนเยอะแล้วคนเรียนรู้เยอะแล้วผู้รู้เยอะแล้วแต่ คนลงมือทำคนนั้นได้ คนปฏิบัติคนนั้นได้นะคะ เหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ สิ่งที่พี่ธัญญาบอกก็อย่าเพิ่งเชื่อค่ะ การที่พี่ธัญญามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ โอ้โหเนี่ยดอกไม้ข้างหลังเต็มเลยมา <laughs> ขยับหน่อยนะคะ จัดใหม่แล้วนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ การที่เราจะมีชีวิตดีขึ้นได้ เราต้องเป็นผู้ที่เฝ้าดูความคิดของตัวเองนะคะ แล้วการที่เราเฝ้าดูความคิดของตัวเองเนี่ย มันทำให้เราเปลี่ยนโลกไปอยู่โลกใบใหม่ เพราะว่ามันอยู่ที่เราอะว่าจะอนุญาตตัวเองหรือเปล่า สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องดูคือตามดูลมหายใจของคุณ ลมหายใจที่หายใจแบบถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวพี่ธัญญาไกด์ให้ดูนะคะ การหายใจของเราคุณเอามือก็จับไปที่ท้องอย่างนี้เนาะ มาพี่ธัญญาทำเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ยืนหรือนั่งก็ได้ อย่างแรกเลยหายใจเข้า มือคุณก็จะขยายขึ้นตามท้องของคุณ หายใจเข้าท้องพุ่งนะคะ ท้องพุ่งออกมานะคะ เดี๋ยวพี่ธัญญาขยับให้อีกทีนิดนึงนะคะ หายใจเข้าท้องพุ่งขึ้นมานะคะ แล้วพอหายใจ เข้าใช่ไหม ท้องพุ่งขึ้น แล้วหายใจออกแล้วก็ปล่อยลมหายใจนะคะ ออกทางปากด้วยนะคะ แล้วก็ท้องยุบลง นี่คือการหายใจแบบทารกค่ะ เราต้องเรียนรู้ เพราะว่าบางคนเกิดมาทั้งชีวิตอาจจะ 50 60 70 80 100 ปี ยังอาจจะหายใจไม่เป็น ถ้าคุณไม่ได้หายใจแบบนี้ หายใจแบบถูกต้องแบบนี้ ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบัน หรือใครถนัดเอามือขวา เอาไว้บนหน้าท้องก็ได้ แต่การนั่งจะดีที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าจักระของคุณตั้งแต่ คือ 7 จักระ ตั้งแต่ เดี๋ยวพี่ญานึกก่อนนะ ไพเนียน ต่อมไพเนียลนะคะ pineal gland นะคะ หรือตาที่ คือการเปิดตาที่3ของคุณ คือ คริสตัลนะคะ คริสตัลใน คือคุณมี เขาเรียกว่า มีจักรวาลที่อยู่ในตัวคุณเนี่ย แต่คุณต้องเชื่อมต่อกับเขาโดยการทำสมาธิ คนที่ทำสมาธิทุกคนก็สำเร็จง่ายค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะมีไกด์ที่แบบไกด์ของจักรวาลน่ะ ซึ่งรักคุณมาก รักคุณมาก แล้วก็ต้องการที่จะให้คุณตอบรับ ต่ออนุญาตตอบรับ คือคุณเป็นคนที่มีความรัก มีความเมตตากับตัวเองนะคะ ยังไม่ต้องไปรักไปเมตตาใครค่ะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกไม่ดี อันนี้ก็คือเป็นการที่เรายังไม่ได้รักตัวเองจริงๆ สิ่งไหนที่เราทำแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ธัญญาไปบอกอีกคลิปนึง อันนี้เรามาบอกคลิปหายใจกัน คุณไปลองทำดู 4 วันค่ะ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะอะไร เพราะการหายใจเข้าแล้วท้องพุ่งแบบเด็กน้อยนะคะ แบบทารกนะคะ จะทำให้คุณเพิ่มเลือดในออกซิเจน วิทยาศาสตร์ตื่นเต้น <laughs> วิทยาศาสตร์ทดลองหมดแล้วค่ะ ทั้งวงการของนาซาสหรัฐอเมริกานะคะ ทั้งทุกแขนงเลย ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยนะคะ ซึ่งฮาร์วาร์ดด้วยนะคะ ซึ่งดังมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นนะคะ ดร.มาซารุ อิโมโตะนะคะ ซึ่งทดลองผลึกน้ำที่ตกผลึกเป็นแก้วนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นผลึกแก้วสวยงามนะคะ เป็นคริสตัลนะคะ สวยงาม ซึ่งเราทุกคนเนี่ยในตัวเรามีน้ำนะคะ มากกว่า 80% ไม่ว่าจะเป็นน้ำหูน้ำเลือดน้ำอะไรทุกอย่างในตัวเราเนี่ย 80% แต่เราไปสะกดจิตตัวเองให้เป็นตามแบบที่เราพูดนั่นแหละ เพราะเราพูดแบบไหนเราจะรู้สึกแบบนั้นจริงป่ะ พี่ธัญญาพูดไวไปไหมเนี่ย <laughs> เราพูดแบบไหนเราจะรู้สึกแบบนั้น ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออยู่กับปัจจุบันค่ะ สภาวะที่คุณรู้สึกดีแสดงว่าอยู่กับปัจจุบัน คุณดูลมหายใจเข้าออก ตามรู้ตามดูว่าอ๋อหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้นะคะ การกินอาหารก็รู้ การอาบน้ำทำอะไรเนี่ยเรารู้ แสดงว่าอยู่กับปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึก แบบรู้สึกไม่ดีอ่ะ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันค่ะ คุณหลุดไปอยู่อดีตอีกแล้ว เนี่ยทำไมเราถึงเขาเรียกว่าติดกรรมนะคะ ติดกรรม เกิดมาชดใช้กรรม ฉันโชคไม่ดีเลย วาสนาไม่ดีเลย ก็ไปสั่งเอง จริงป่ะ เราไปสั่งเขาเอง เพราะว่าปากคุณเนี่ยพูดแบบไหนได้แบบนั้น ปากคุณพูดแบบไหน คุณก็จะรู้สึกแบบนั้น แล้ววันหนึ่งรู้สึกดีได้หรือเปล่า ถามตัวเองนะจ๊ะ <laughs> วันหนึ่งรู้สึกดีได้หรือเปล่านะคะ อาจจะมีเพลงแทรกเข้ามาไม่เป็นไรนะคะ ปิญญาเลยอัดไปแป๊บนึงเลย เดี๋ยวเขาจะเปิดดังกว่าเดิมแล้วบอก เบาลงนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อเรา <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณไปฝึกหายใจก่อน คุณฝึกหายใจไปนะคะ แล้วก็เพิ่มเลือดในออกซิเจนนะคะ คือข้อดีเยอะมาก ทำให้ร่างกายของคุณรู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วก็ขับสารพิษออกจากปอด ขับพิษออกจากปอดของคุณ เพราะว่าออกทางเหงื่อ ออกทาง คุณออกกำลังกายด้วยนะคะ การที่เรารักตัวเองจริงๆ เราก็รับประทานอาหารที่ดี กินอาหารที่ดีนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่าย กินผักเยอะๆ ผักอะไรเติมเข้าไปเลยนะคะ ผักที่ปลอดสารพิษด้วยนะ ปลูกเองยิ่งดีนะคะ ไม่มีเวลาปลูกก็เขาก็มีค่ะ ออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำให้ได้เกิน 2 ลิตรครึ่ง 3 ลิตรนะคะ เพราะอะไรน้ำคือน้ำอมฤต ก่อนดื่มก็บอกว่าฉันดื่มน้ำนี้แก้วนี้เข้าไปทำให้ฉันหุ่นดีหน้าเด็กผิวใส เอาไปใช้ได้นะคะ เมื่อคุณบอกแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้น พี่ธัญญาเนี่ย 5 ขวบนะคะ เติมเลข0ไปด้านหลังนะคะ จะเข้า 15 ปีเต็มสิ้นปีนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราผิวใสหน้าเด็กหุ่นดีจากการที่เรารักตัวเอง แล้วการรักตัวเองมันต้องเริ่มจากโลกภายใน คุณเป็นผู้มีจิตวิญญาณสูงส่งได้ เพียงคุณมีความสุขสนุกสนานเบิกบานโดยที่ไม่ต้องไปฟังสิ่งต่างๆรอบข้างหรือเสพข่าวลบๆคนลบๆนะคะ เพราะว่าคนบวกรอบตัวเรามีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดคือตัวเรานี่เองนะคะ ดังนั้นอย่าไปเข้ากลุ่มที่ ทำให้คุณคิ้วขมวด อย่าไปเข้ากลุ่มที่ทำให้ความคิดคุณกระเจิดกระเจิงไปหาสิ่งที่เป็นด้านลบอ่ะ เพราะว่าการทำสมาธินี่แหละทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะรวยไวร่ำรวยได้จากการทำสมาธิค่ะ เพราะว่าคุณจะมีพระเจ้า จิตวิญญาณพระเจ้า จิตพระเจ้าในตัวคุณไกด์ไลน์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย จะทำให้คุณได้ ไป เข้าสู่โลกใบใหม่ เข้าสู่โลกใบใหม่ทางจิตวิญญาณของคุณ ตัวคุณก็จะตามไปค่ะ เพราะว่าเมื่อโลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็เปลี่ยน แล้วดังนั้นต่อมาคือคลิปต่อมาเดี๋ยวพี่ธัญญาจะบอกให้อีกนะคะ เกี่ยวกับ step นะคะ next step ไปเลย ว่าเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร ไปฝึกทำสมาธิก่อน ทำ4 วันไปแล้ว คุณรู้สึกดีนะคะ